ทำไมคนเราถึงป่วยมันมาจากอะไรนะคะ พูดง่ายๆสมดุลของร่างกายของเราเนี่ยปกตินะคะมันเป็นกลางนะคะอุณหภูมิของเราคือเป็นกลางในแพทย์แผนไทยคือสมดุลร่างกายที่มันเป็นกลางนะคะเวลาเราป่วยเนี่ยสมดุลร่างกายเราเพี้ยนนะคะร่างกายเราเย็นเกินไปร่างกายเราร้อนเกินไปเขาเรียกว่าการเสียสมดุลนะคะธาตุไฟธาตุน้ำมันเสียสมดุล ดังนั้นเนี่ย ความร้อนเกิดขึ้นในตัวนะคะความเย็นเกิดขึ้นในตัวเหมือนกันค่ะมันมาจากไหนมันมาจากการใช้ชีวิตนะคะ อากาศข้างนอกการกินอาหารเข้าไปการพักผ่อนอะไรพวกนี้เป็นสาเหตุของการเกิดโรคทั้งหมดนะคะวิจะยกตัวอย่างนะคะ ช่วงที่เราป่วยมากที่สุดนะคะจะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะคะปกติคนเรามันก็อยู่อย่างเงี้ยแต่พอแบบ ฝนมาละนะคะหน้าหนาวเริ่มเข้ามาละนะคะความเย็นมันกระทบตัวเรานะคะอุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนกระทันหันร่างกายเราอยู่สมดุลแบบนี้ กระทบเย็นนะคะความเย็นเข้ามาความชื้นเข้ามาเราป่วยนะคะถ้าภูมิร่างกายไม่ดีเราป่วยเนาะความกระทบเย็นนะคะต่อมากระทบร้อนเราอยู่ร่างกายแบบนี้ค่ะเราไปตากแดดจัดๆทำงานหนักๆนะคะทำงานแบบหรือว่าวิ่งกลางแดดหรือว่าตากแดดนานอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในที่ร้อนหรืออุณหภูมิสูงนะคะเขาเรียกว่าแผนไทยเรียกว่ากระทบร้อนกระทบเย็นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวนะคะสมดุลมันเสียเนาะดังนั้นเนี่ย วิธีทำให้ตัวของเรา อยู่สมดุลที่สุดก็คือการทำให้ธาตุมันดึงกลับมานะคะจากตรงไหนบ้างปกติเราป่วยเนี่ยมันเกิดจาก ไอ้บรรยากาศข้างนอกละส่วนหนึ่งนะคะ ระบบภายในร่างกายเราเหมือนกันมันก่อให้เกิดโรคนะคะอย่างเช่นนะคะคนเราอุณหภูมิปกติควรดื่มน้ำปกติอุณหภูมิห้องใช่ไหมคะแต่พวกเราเนี่ยชอบไปดื่มน้ำแข็งน้ำเย็นอะไรเยอะนะคะเข้าไปอะค่ะ ตัวมันก็เลยจะเย็นนะคะธาตุจะเย็นเหมือนกันในนี้ยกตัวอย่างให้นะกินน้ำแข็งน้ำเย็นเยอะเข้าไป กระทบปอดกระทบลำไส้กระทบหลอดอาหารมันจะทำให้ตรงนี้ค่ะระบบนะคะเย็นระบบภายในเย็นเลือดจะหนืดจะข้นนะคะเสมหะมันก็เลยปะทุเสมหะเกิดขึ้นมาเพราะอะไรมันเป็นสารคัดหลั่งอย่างหนึ่งนะคะที่เอามาเคลือบอวัยวะภายในมันฟูออกมามันล้นออกมาเพื่อไม่ให้น้ำเย็นน้ำแข็งไปกระทบปอดอะค่ะดังนั้นเวลาเรากินน้ำเย็นน้ำแข็งเข้าไปปุ๊บเสมหะมันจะฟูขึ้นมานะคะน้ำย่อยมันก็จะฟูขึ้นมา อุณหภูมิมันผิดปกติร่างกายเราฉลาดค่ะสร้างเมือกอะไรพวกนี้มาเคลือบไว้ไม่ให้มันกระทบดังนั้นเราทำยังไงไม่ให้กระทบอ่ะก็กินน้ำธรรมดาสิจะไปกินน้ำเย็นน้ำแข็งทำไม แต่พวกเราดื้อกันนะคะชอบกินอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นเสมหะหรือเสลดออกมาอันนี้ยกตัวอย่างต่อมาเรากินน้ำเรากินพริกเหมือนกัน กินพริกเผ็ดร้อน อุณหภูมิร่างกายเราปกติสมดุลคือแบบนี้ พริกร้อนเข้าไป กินพริกเยอะๆ มันเข้าไปทำลายอวัยวะภายใน จะมีอาการร้อนแสบขึ้นมา แล้วทำยังไง แสบร้อนร่างกายเราฉลาด ก็ไปมันก็หิวน้ำเนี่ยแสดงว่าร่างกายเราเสียสมดุล หรือว่าร้อนในปุ๊บ ไอร้อนข้างในมันพยายามระบายออกหรือตีออกมา ความร้อนมันตีขึ้นมานะคะ ร้อนในท้องกระเพาะร้อนมากไส้ร้อนมาก ตีขึ้นมา กลายเป็นลมจุกที่คอ เราเป็นทอนซิลอักเสบอีกแล้วไอ้พวกที่กินแบบส้มตำเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ลมตีขึ้นมาเป็นกรดไหลย้อนอีกละ ปากแตกนะคะ ปากลอก ปากเป็นแผล ตีขึ้นมาสูงอีก จมูกร้อน ลมหายใจร้อน หูเป็นหูอื้อ ลมออกหูขึ้นมา ตาแห้งแสบตานะคะ อันนี้คือลักษณะความร้อนความเย็นไม่สมดุล เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรืออาหารที่เราทานเนาะดังนั้นถามว่ามันป่วยจากอะไร จากอะไรพวกนี้นะคะ คนที่ไม่ป่วยคือพยายามรักษาอุณหภูมิหรือความสมดุล หรือกินอาหารที่มันไม่กระทบอวัยวะภายในค่ะ ทุกอย่างร่างกายเราสามารถปรับได้ เย็นเราก็อาจจะเป็นธาตุเย็นเราก็ดึงกลับมาสมดุล บางทีเราไปกินอะไรเผ็ดๆเราก็ดึงกลับมาสมดุลแบบนี้เราจะไม่ป่วย แต่ทุกวันเนี่ยเราป่วยเพราะเราไม่เข้าใจสมดุลของร่างกายแค่นั้นนะคะ